วันนี้เนี่ยเป็นวันที่จะบอกว่าเป็นโครงการทดลองอีกแล้วนะคะแต่ว่าเป็นการทดลองร่วมกันทำงานระหว่างฝั่งมัธยมกับ ฝ่ายกิจการพิเศษนะคะเรื่องของการสร้างบรรยากาศเสียงเพลงเสียงดนตรีในโรงเรียนเพลินนะคะนะคะเนื่องจากชั้นเจ็ดจากชั้นแปดเนี่ยเขาก็เรียนดนตรีแบบที่เราทำโปรแกรมให้เรียนนะคะคือชั้นเจ็ดเนี่ยเขาก็จะไปโฟกัสที่การทำพื้นฐานดนตรีเช่นการอ่านโน้ตการทำจังหวะแล้วก็เป็นเรื่อง Music Appreciation คือฟังเพลงยังไงให้เพราะอ่ะนะคะ เสร็จแล้วพอในระดับชั้นแปดเนี่ยพอโน้ตคล่องแคล่วทำงานด้วยกันได้เนี่ยเขาก็จะเริ่มหยิบเครื่องมา เล่นร่วมกันนะคะซึ่งจำเป็นจะต้องมี arranger มือทองของเราต้องมีคนที่ ช่วยจับ เครื่องดนตรีทั้งหลายและนักดนตรีเนี่ยมาเล่นรวมวงกันให้ได้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้เราทดลองทำมาเทอมหนึ่งเนาะประมาณ
เธอครึ่งปี
สามเดือนนะคะขอเริ่มด้วยชั้นแปดก่อนนะคะ
เรา อ่าเป็นการแสดงของชั้น แปด นะครับ
ได้ค่ะ
ก็ควบคุมการแสดงโดยคุณครูสมโพธโพดโพดโพด
สมโพธอ่าสมโพธเชิญค่ะสมโพธเชิญค่ะ
เพราะไหมครับ ซูเปอร์พิมพ์ของเรานี่เอง เมื่อกี้เล่นเพลงอะไรลูก
Canon in D ค่ะ
แคนนอนคืออะไรคะ
ก็คือการประสานแนวค่ะ
ออขอโทษขอโทษไปที่ห้องเรียนอันนี้ไปไปแสดงแต่ผมนึกว่าอยู่ในห้องเรียน เป็นไงคะลูกตื่นเต้นไหม
เฉย
เฉยๆหรอ ยากไหมเพลงแคนนอนยากไหม
ๆ ยาก
อ๋อยาก เพราะคุณพ่อของน้องพิมพ์นี่สนับสนุนเรื่องดนตรีมากใช่ไหมลูก อ่าแล้วส่งเสริมให้น้องพิมพ์ไปเรียนดนตรีต่อไป
ค่ะ
ขอเสียงตบมือให้มิจืดหน่อยครับ มิจืดนี่ตำแหน่ง เครื่องอะไรลูก
เออ คุยครับ
ฮะขลุยเหรอ อันนี้ขลุยไหนโชว์ให้คุณพ่อแม่ดูหน่อยลูก เล่นยากไหมไม่เจอขลุยเนี่ย
ก็ มึนครับ
มึนเลยครับ มันผสมอะไรไว้เหรอ
ใช้ลมเยอะ
อ๋อใช้ลมเยอะ ซ้อมนานนะไม่จืด
เออก็ไม่นานเท่าไหร่
คุณพ่อคุณแม่มาเชียร์ไหมเอ่ย
มาครับ
อ่าขอขอเสียงให้คุณพ่อคุณแม่ไม่จืดนะคะอ้าว เป็นกำลังใจให้คุณลูกๆนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของวิชานิดนึงอ่าขอเชิญครูสมโพธิหน่อยครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ สวัสดีครับครับ
เป็นไงครับครูสมโพธิเมื่อกี้เราทำอะไรกัน
เมื่อกี้เราเอ่อรวมวงครับ รวมวงด้วยเครื่องดนตรีที่แตกต่างกันครับ
อ๋อ
ฮะด้วยเพลงคลาสสิก แต่ว่าจะสังเกตเห็นว่าเราจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามาด้วยนะครับ
เครื่องใช้ไฟฟ้าคือเครื่องตีใช้ไฟฟ้าคือ
เป็น อ่าคือดับเบิลเบสนะครับอ่ากีตาร์ไฟฟ้าครับกีตาร์ไฟฟ้า
อันนี้ไฟฟ้า
อ่ากีตาร์ lead หน่อย lead หน่อย
โอ้ จะลำโนเพชรมากครับท่าน อ่าต่อเลยฮะ
ฮะก็คือเราได้นำเอ่อเครื่องดนตรีที่แต่ละคนเขาหลากหลายนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่บังคับให้ทุกคนเรียน เอ่อตามที่เราต้องการได้ เราก็ใช้ความสามารถของแต่ละคนที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วมารวมกันโดยอาศัยพื้นฐานของวิชา เอ่อการอ่านโน้ตเป็นพื้นฐานนะครับ เพื่อให้เขาสามารถอ่านโน้ตได้เข้าใจความห่างของจังหวะ แล้วก็มาเข้าใจการรวมวงนะครับ
ในการ
คือหลักๆเราจะสอนเรื่องของการอ่านโน้ตให้ได้นะครับ แล้วก็การรู้ความสั้นยาวของเสียงนะครับ
แสดงว่าเด็กเพลินชั้นมัธยมจะอ่านโน้ตออก
ใช่ครับ เรามุ่งหวังว่าต้องอ่านโน้ตออกครับ
ไม่จือไม่ต้องกลัวนะ ตอบตามความเป็นจริง เดี๋ยวครูให้เอมิจือเอง มิจืออ่านโน้ตออกไหม
พอได้ครับ
รอดไปอ่าดีมากครับแสดงว่าสมโพธิสอนเก่งมากทุกคนอ่านโน้ตออก
มากดีมาก
ยังไงเดี๋ยวขอขอบคุณครูสมโพธิและวงชั้นแปดมากคร
ขอบคุณมากคัรับ
บ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ